เดี๋ยวหาล็อกแน่นหมดยังวะน็อต เดี๋ยวหาไฟก่อน ไฟอยู่ไหนไฟ เดี๋ยว ไปใช้ก่อนครับเดี๋ยว ล็อกก่อนล้อแน่นยังวะ ล้อแน่นแล้วครับ โอ้มองเห็นหรือเปล่ารถ ล้อนี่แน่นแล้วไอ้17ดิสเบรกแน่นแล้ว14ดิสเบรกแน่นแล้ว น็อตลูกหมากบนแน่นแล้วสลักพิดกบนล็อกแน่นแล้วครับ ไอ้ตั้งศูนย์มุม camber ล็อกแน่นแล้วหมากล่างล็อกแน่นแล้วนี่แน่นแล้วซ้ายขวาเหมือนกันครับ ข้างซ้ายล็อกแน่นแล้วครับหมากล่างแน่นแล้วไอ้น็อตเดือดกุ้งแน่นแล้ว อันนี้แน่นแล้วนะ ทางนี้ก็แน่นแล้วครับ ไอ้หมากล่างแน่นแล้วหมากบนแน่นแล้วสลักดิสเบรกแน่นแล้วนี่ก็แน่นแล้วเนี่ยนี่แน่นแล้วหมด ซ้ายขวาเหมือนกันไอ้ตัวหน้าตัวนี้เอาล็อกแน่นแล้วครับโอเคแล้ว ล้อมาสลับศูนย์ล้อตั้งเสร็จแล้วครับ เนี่ยมุม camber ว้าว 4104ขอนแก่นครับ อันนี้ล็อกเรียบร้อยแล้ว spacer ใหญ่โอ้ใส่ spacer มาอีก ไอ้ธรรมดา ไอ้จานดิสเบรกข้างนี้หมดวันหลังต้องเปลี่ยนทิ้งไอ้จานดิสเบรก เปลี่ยนจานดิสเบรกทิ้งข้างขวาครับหมดสภาพ ยางนี่ไม่ได้เช็ค ยางตุ๊กตาเพลากลางไม่ได้ไม่รู้ น่าจะไปแล้วเลยไม่ได้ศูนย์เลย กากบาท กากบาทเวลาเปลี่ยนให้เปลี่ยนทั้ง3ตัวเลยครับ กากบาทเพลากลางยางตุ๊กตาเนี่ยเปลี่ยนเลยเราเปลี่ยนนะ ครับ นาวรามาโมดปีนาเฮ้ย ไม่หาย เนี่ยมองมาปีนาร้อยเอ็ดนาวรา บาปเนี่ย ไม่ได้แล้วครับจบ โดนเล่นแล้ว